เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ คือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ แม้เวลาจะผ่านมานานกว่าครึ่งศตวรรษแล้วก็ตาม นั่นคือเรื่องราวการหายตัวไปของจิมทอมสันค่ะ ชายชาวอเมริกันผู้ที่ทำให้ผ้าไหมไทยกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ก่อนที่ตัวเขาเองจะหายวับไปอย่างไร้ร่องรอย เรามาลองย้อนรอยปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด และเป็นใจกลางของปริศนาที่ทิ้งคำถามไว้มากมาย ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เราย้อนเวลากลับไปในบ่ายวันอีสเตอร์ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะคะ ลองนึกภาพตามดูที่ Cameron Highlands สถานที่พักตากอากาศบนภูเขาสูงของมาเลเซีย อากาศกำลังเย็นสบาย บรรยากาศเงียบสงบ ทุกอย่างดูเหมือนเป็นวันหยุดพักผ่อนธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า มันกำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลึกลับระดับโลก ไทม์ไลน์นี้จะพาเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในวันสุดท้ายที่ยังมีคนเห็นจิมทอมสันค่ะ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติมากๆเลย ตั้งแต่เช้าที่ไปโบสถ์ทานข้าวกลางวันกับเพื่อนๆ จนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายสามโมง เขาบอกกับเพื่อนๆแค่ว่า ขอออกไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะ และนั่นก็คือครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเขาค่ะ แล้วเรื่องที่มันแปลกมากๆเลยก็คือ ของใช้ส่วนตัวที่เขาทิ้งไว้ในห้องพักค่ะ คือสำหรับคนที่สูบบุหรี่จัดมากอย่างเขา การทิ้งบุหรี่กับไฟแช็กไว้เนี่ย มันผิดปกติสุดๆ แล้วนี่ยังไม่รวมยาประจำตัวที่ต้องใช้ตลอดด้วยนะคะ ทุกอย่างมันบ่งชี้ไปในทางเดียวกันเลยว่า เขาไม่ได้ตั้งใจจะออกไปไหนนานๆเลย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องการหายตัวไปเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักชายคนนี้กันก่อนค่ะ ว่าผู้ชายคนนี้จิมทอมสันเขาคือใครกันแน่ แล้วจากสายลับอเมริกัน เขากลายมาเป็นบุคคลที่พลิกโฉมวงการผ้าไหมไทยไปตลอดกาลได้ยังไง หลายคนอาจจะรู้จักเขาในชื่อราชาไหมไทยใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยชีวิตของจิมทอมสันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะเข้ามาในวงการผ้าไหม เขาเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของ โอ เอส เอส มาก่อน ซึ่งก็คือหน่วยข่าวกรองของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นต้นแบบของ ซี ไอ เอ ในปัจจุบันนั่นแหละค่ะ และอดีตการเป็นสายลับของเขาเนี่ยแหละที่กลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของทฤษฎีการหายตัวไปของเขาในเวลาต่อมา พอสงครามจบแทนที่จะกลับบ้านที่อเมริกา เขากลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าเขาตกหลุมรักประเทศไทยเข้าอย่างจัง และเขาก็ได้ไปค้นพบกับความสวยงามของผ้าไหมไทย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นศิลปะที่กำลังจะตาย คือถูกมองเป็นของล้าสมัยไปแล้ว และนี่แหละค่ะ คือความสุดยอดของเขา จิมทอมสันไม่ได้มองผ้าไหมเป็นแค่สินค้า แต่เขามองเห็นเรื่องราว วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของคนไทยที่ซ่อนอยู่ในเส้นไหมทุกเส้น แล้วเขาก็เอาเรื่องราวเหล่านี้แหละค่ะ ไปเล่าให้คนทั้งโลกฟัง เส้นทางของเขาเนี่ยมันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ เลยนะคะ คือการเข้าไปทำงานกับชาวบ้านในชุมชนบ้านครัว จนกระทั่ง บูม นิตยสารโวกมาเจอเข้า ความสวยงามของผ้าไหมไทย เลยได้ไปปรากฏสู่สายตาชาวโลก และจุดที่พีคที่สุดก็คือ ตอนที่ผ้าไหมของเขาถูกเลือกไปใช้ในละครบรอดเวย์ที่ดังมาก ๆ อย่าง The King and I นั่นทำให้ชื่อของจิมทอมสัน และผ้าไหมไทยกลายเป็นของหรูระดับโลกไปเลยค่ะ เอาละค่ะ กลับมาที่ปริศนาของเรากันต่อ พอข่าวการหายตัวไปของเขาแพร่ออกไป ปฏิบัติการค้นหาครั้งมโหฬารก็เริ่มต้นขึ้นทันที แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันลึกลับซับซ้อนขึ้นไปอีก นี่ไม่ใช่การค้นหาธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือหนึ่งในปฏิบัติการค้นหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียเลยทีเดียว คนกว่า สี่ร้อย คน ทั้งตำรวจ ทหาร ชาวบ้านผู้ชำนาญทาง หรือแม้กระทั่งหมอผีก็ถูกเชิญมาทำพิธีเปิดป่า ทุกคนช่วยกันปูพรมค้นหาทุกตารางนิ้ว แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นศูนย์ ไม่เจออะไรเลยค่ะ ไม่แม้แต่ร่องรอยเดียว มันเป็นไปได้ยังไงคะ แต่จุดที่น่าขนลุกที่สุดในการสืบสวนมันอยู่ตรงนี้ค่ะ สุนัขตำรวจที่ถูกส่งเข้าไปตามหากลิ่น สามารถตามรอยของเขาไปได้จนถึงแค่ริมถนนเส้นหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นกลิ่นก็หายไปดื้อๆเลย เหมือนกับว่าเขาระเหยกลายเป็นอากาศธาตุไปตรงนั้น หรือไม่ก็มีรถยนต์มารับตัวเขาไป ทฤษฎีแรกเลยที่ใครๆก็ต้องคิดถึงก็คือ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะหลงป่า หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า แต่มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมคะ กับการค้นหาที่ระดมคนกันขนาดนั้น ทำไมถึงไม่เจออะไรเลยล่ะ ไม่เจอแม้แต่เศษเสื้อผ้าสักชิ้น หรือร่องรอยการต่อสู้ใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วถ้าเป็นการลักพาตัวล่ะ ก็เขาร่ำรวยขนาดนั้น ก็มีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมคะ แต่ทฤษฎีนี้มันมีช่องโหว่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยมีการติดต่อเพื่อเรียกร้องเงินค่าไถ่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าจะลักพาตัวมหาเศรษฐีไป แล้วไม่เรียกค่าไถ่แล้วจะทำไปเพื่ออะไรล่ะคะ มาถึงทฤษฎีที่คนพูดถึงกันมากที่สุด ทฤษฎีสมคบคิดที่มันโยงกลับไปถึงอดีตการเป็นสายลับของเขาค่ะ คือด้วยสถานการณ์สงครามเย็นที่กำลังร้อนระอุในภูมิภาคนี้ตอนนั้น ก็เลยมีคนเชื่อกันว่า การหายตัวของเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเกมการเมืองระหว่างประเทศ เขาอาจจะถูกฝ่ายตรงข้ามจับตัวไป หรือบางทีเขาอาจจะถูกเรียกตัวกลับไปทำภารกิจลับสุดยอดอะไรบางอย่างก็ได้ นอกเหนือจาก สาม ทฤษฎีหลักๆ เนี่ย มันก็ยังมีความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่คนเขาคุยกันนะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจที่รุนแรง จนถึงขั้นเอาชีวิตกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องบังเอิญมาก ๆ อย่างการไปติดกับดักสัตว์ของชาวบ้าน แล้วคนที่วางกับดักกลัวความผิด เลยจัดการทำลายหลักฐานไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นเองค่ะ ถึงแม้ว่าตัวตนของจิมทอมสันจะหายไปแบบไร้ร่องรอยเนี่ย แต่เชื่อไหมคะว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังเนี่ย มันกลับชัดเจนและยิ่งใหญ่กว่าเดิมซะอีก คือต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่จิมทอมสันจะเข้ามาเนี่ย ผ้าไหมไทยเป็นงานฝีมือที่แทบจะไม่มีใครรู้จักแล้วนะคะ แต่เขากลับเข้ามาพลิกฟื้น จนทำให้ผ้าไหมไทยกลายเป็นสินค้าส่งออกมูลค่ามหาศาล และเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่ผ้าไหมนะคะ มรดกอีกชิ้นหนึ่งที่จับต้องได้ของเขาก็คือบ้านจิมทอมสันนี่แหละค่ะ การนำเอาเรือนไทยโบราณหลายหลังมาประกอบกันริมคลองแสนแสบ จนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สวยงามและมีเสน่ห์มาก ๆ ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้มาเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นปริศนาที่ไม่มีวันไขได้ก็ได้นะคะว่า เกิดอะไรขึ้นกับชายที่ชื่อจิมทอมสันในป่าวันนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่ได้เดินกลับออกมาจากป่า แต่ตำนานของเขาได้เดินออกจากป่าผืนนั้น และยังคงโลดแล่น มีชีวิตชีวาอยู่บนผืนผ้าไหมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ